สวัสดีครับมื้อนี้วิถีพาไปกับบ้านนอก Channel กับพามาเบิ่ง ควายหน้าคอกพ่อถวิลนะครับ
แมน
เอาพ่อแนะนำเอาอยู่บ้านใดจังใด
หนองคูน
บ้านหนองคูน
หมู่7
หมู่7
เด่นราษฎร์ หนองฮี
หนองฮีร้อยเอ็ดนะครับ
แมน
เพิ่นมามื้อใดนะพ่อเพิ่นมาเอาไป
มื้อวานตอนตี 4
มื้อวานตี 4
แมนเขาไปบ้านกวดเพื่อ
ไปบ้านเอาไปบุรีรัมย์
แมน
เท่าใดพ่อ
เขาขอเขาก็ได้39นึง
39ถือว่าถึงนี่แต่บ่คันเห็นตัวเพิ่นว่าตัวใหญ่
บัดเอาขึ้นรถ เดี๋ยวบัดเอาขึ้นรถกระบะเต็มรถก็คือเลยมันสร้างมา
39มาครับ นี่มื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นจะเอาออกมาเบิ่งอันนี้ก็ ถือว่า
เดี๋ยวไปเลี้ยง
ควายเพิ่นโค้งสร้างดีนะครับแม่นี่ขาใหญ่เดี๋ยวเพิ่นสิจูงมาให้เบิ่งนะครับ เพิ่นเพิ่งขายออกไปมาซ่าโพดเพิ่นว่า
ขายไปโคมนึง
งานครับ
เพิ่นขายไปเมื่อวานนี่แหม
ตัวนั้นเพิ่นว่าบ่คือควายปานใดดอก
มันสิซื้อสร้างเพิ่นว่า
มันเป็นจูรู
อันนี้เป็นควายพื้นบ้านไทยแท้เฮาบ่พ่อ
มันอ้วนโพด
นี่พ่อเพื่อนบ้านไทยแท้เฮา
เออแท้ๆนี่ล่ะ
บ่ได้ไปเป็นงัวบ่ได้ไปเป็นควายฝรั่ง
บ่ได้สมพันธุ์นี่หมู่นี่ธรรมดามา
จูงให้เบิ่งครับ
จูงมาแล้วครับอันนี้แม่คอกเพิ่นเนาะ
แม่คอกแม่หลัก
จักปีแล้วพ่อแม่คอก ลูกจักโตแล้ว
ลูกหาแม่นบ่
ลูกหา
หาเนาะ
ท้องแรกก็สิ2 ปีบ่หรือ3 ปี
นั่นลูกน้อยมันนี่ลูกน้อยกินนมอยู่นี่
8 ปีบ่พ่อแม่นี่อยู่8 ปีพุ่น
ก็ขี้ละลานั่นล่ะเนาะ ตัวนั้นน้องตัวนี้เด้อล่ะ
ตัวนั้นแม่สาวลูกแรกบ่
ลูกทอกันลูกหาตัวทอกัน
เบิ่ง
มันหนังหนาตัวนี้
เบิ่งแม่คอกเพิ่นนี่
ตัวนั้นมันเป็นดูกหมูกล้วยเตี้ย
อันนี้อายุ8 ปีนะพ่อ
แม่น
ตาแต้มคือเพิ่นมาเนาะครับนี่ตาแต้มแก้มจ้ำข้อจักอ่องนี่พ่อ
สองอ่องคือกัน
สองอ่อง
อ่อง
ขาขาวกันขา
ขาขาว
เบิ่งข้อเพิ่นครับ อันนี้แม่คอกตัวใหญ่ๆอันนี้ไทยพื้นบ้านเขาเลยเนาะพ่อสูงก็ดีเท่าใด140บ่
แม่คอกแม่รัก นี่ประมาณ นี่ก็170บ่เนาะ
150เนาะพ่อ
เอาหากลัว
150อยู่
น่าติดตามช่องให้คู่ไม่ได้
แต่มันตัวใหญ่ครับนะเบิ่งขาเพิ่น
แม่นอยู่
จูงแม่คอกออกมานี่นำมาเบิดเลยให้บ่พ่อ
บ่ให้ดอก
บ่ให้บ่
นี่ลูกสาวมันนี่ตัวนี้นั่นตัว2นี่ตัว3ไล่กัน
นั่นเถิกกันบ่
แม่นน่ะตัว
อันนี้เด้ติดผสมไปนี่
บ่ผสมธรรมดา
บ่ทันได้นี่เห็นบ่
แม่น
แม่สาวอยู่มันเถาะ ผสมแล้ว
บ่ได้ผสมมันก็เอาน้ำทงน้ำทาไปล่ะ
น้ำทงน้ำทา
แม่น
โอ้
บ่ผสม แต่ก็ควายลูกทงละว่าเป็นไง
รูปได้เห็นบ่นี่
เออ
โอ้แม่นี่ควายลูกทง
อยู่บ้านเฮาอยู่กลุ่มเฮาทางนี้ยังเป็น
ซ้ำกันกับแม่นะพอดีบาง150นะครับเบิ่งขาเบิ่งคอ
นี่มันสองอ่องตัวนี้อ่องมันงามดีเลย
พ่อสองอ่อง
ลางมองกับ3 2ก็มีเนาะพ่อ
เออตัวนี้สอง
งาม มาส้น
โบราณมันว่าหันอ่องเดียวมันว่ามันบ่เสี่ยงเฮาเลี้ยงมันเถาะมันบ่คุ้นหมายว่ามัน
เอาตามตำราทางนี้เพิ่นว่าจังได๋ตำรา
ตำราทางนี้มันก็ว่ามันดี หันควายสองอ่องนี่
มันดี ควายสองอ่อง
นั่นมันเถาะ
เลี้ยงง่าย
แม่นเลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่าย
มันเสียก็ขึ้นมา เว้าง่าย
มาเอง
เออ ขึ้นมาเอง
เดี๋ยวพาวนเบิ่งทางหลัง แม่คอกเพิ่นจูงออกมาแฮงว่าแม่นงัว ว่าแม่นสาวๆอยู่เนาะครับนี่
แม่น
ตัวใหญ่คัก เท่าใดพ่อคันนี้ คันเพิ่นมาเบิ่งนี่ เท่าใดฮ้องไว้เลยนี่ จังซี่
ฮ้องไว้ก็ 84 พู้นแล้วล่ะ
สี่ แม่เดียวเห็นบ่ สี่ ฮ้องซื่อๆ ฮ้องไว้ซื่อ
ฮ้องซื่อๆ ฮ้องฟ้าฝนบ่ตกเนาะ
อันสิขายส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนาะ
แม่น ถ่ายลูกเพิ่นนำนั่น ถ่ายลูกสาวนำนั่นนั่น
อันนี้ลูกสาวเท่าใดแล้วพ่อ แม่น จักเดือนแล้วนี่
นี่น่ะ
นี่ลูกสาว
นี่มันบ่ทันได้พอปีเด้นี่
ออก
มันออกหว่างหลังปีใหม่ 7 เดือนนี่ เออ 7 เดือน เข้าหา 8 เดือนนี่ล่ะมั้ง
นี่ลูกสาว
เออ
คือแม่เลย
แม่
ตาแต้มแก้มจ้ำตาน้อยเลยนะครับ เออ ข้อเพิ่น
นั่น อย่า
เบิ่งขา หยิบขาเพิ่น
บ่ได้หวง บ่ได้ซนดอกนะ
ขอเบิ่งซื่อๆ อันนี้ก็เถิกนี่ก็ลูกเพิ่นบ่
เถิกกับน้องตัวนี้
โอ้ น้อง
ตัวนี้อ้ายตัวนั้น ตัวนั้นอ้ายตัวนี้
โอ้ ครับ แม่นี่ลูกเพิ่นทั้งเบิดนะครับนี่ สามตัวนี่ อันนี้เถิกเนาะพ่อ
แม่น ตัวเถิก
โอ้ อันนี้ถือว่าโครงสร้างดีครับนี่ พันธุกรรมเพิ่น สีเซ็ตพร้อมแม่นบ่นี่พ่อ เกลี้ยงไม่ลอยเลย
แม่น บ่ได้เซ็ตได้ก็ไล่ลงน้ำธรรมดา
ไล่ลงน้ำ เอาขึ้น เอาขึ้น
เออ บ่ ก็ไล่ไปเลี้ยงลงน้ำเสียวเฮาธรรมดานี่ล่ะ มันก็นอนของมันเอง
เลี้ยงยากบ่ครับทางนี้ เลี้ยงจังได๋
มันก็ทางนี้ ปานใดมีเขาก็ได้รัดไว้ล่ะ เนาะ มันหน้าแล้งเนาะ
เฮาปล่อยบ่พ่อ
ก็ปล่อยไปเรื่อยๆ นำท่ามเสียวลงไปนำฮ่องนำท่ามนี่ล่ะ
ปล่อยไปเลยคืองัวหรือเฮานำ
ปล่อยไป แม่น
ได้นำบ่
ได้นำไปคู่มื้อแล้วล่ะ
โอ้ นำไปทุกมื้อ
เขาก็นำคู่มื้อล่ะ
โอ้ ห่อเขา
มันมีเขาห่อนอนนานี่ก็ได้นำ
นานี่มีเขาเพิ่นปล่อยเขาเสียวก็ต้องระวังแน่นะครับ
แม่น
แม่นี่สีเท่าไหร่ก็
สี่กว่า
สี่กว่า นี่เด้พ่อ นี่เด้แม่สาว แม่ตัวนี้เด้ ห้า ฮ้องไว้โลดแม่ ฮ้องไว้ ถามราคาครับ
พี่มาเว้านำข่อยพี่
เออ
ได้ยินอยู่บ่
แม่นี่ห้า อ้ายนั่น อ้ายนั่น 25
อ้ายนี่ 25
แม่น
25
สิให้สาม ให้สามก็บ่ได้ว่า
ตัวนั้นก็
เว้าไว้หลายราคาล่ะแม่
เอาสาม
ให้สู่พี่น้องเพิ่นเบิ่ง
ตัวนั้นเขาว่า
25 ถึง
ตัวนั้นเขาหัน 3 คิวมื้อนั้นเด่น ตัวน้อย ตัวน้อยนั่น พ่อค้าเขาว่า
ไทยบ่ดงไฟมากินข้าวปลาเขาว่าให้ข่อยซะมื้อนึง
โอ้
เออ นั่นตัวน้อย
แม่น้อยเพิ่นว่าเท่าใดก็ 10,000
อันนี้ว่าเพิ่นขอ
เพิ่นเว้าซื่อๆ เออ แม่ว่าจังได๋คันนี้
แม่ว่าบ่ขายเด้
บ่ คันตั้งไว้นี่
ตั้งไว้นะ
แม่น เอาแนมเบิ่ง
ตั้งน้อยซ้ำนี่นะ ตั้งแต่น้อยซ้ำนี่ 10,000 แม่ก็บ่อยากขายเด้อ
มันถืกเดือนละพัน
เท่าใดล่ะครับแม่ เอ้า
มัน 7 เดือน มันนี่มันจะ
หมูตุ๋น น้องหมูตุ๋นนะครับนี่ 7 เดือนเนาะแม่
ธรรมดามันต่อไป 7 เดือนเลย
เท่าใดแม่ว่า เอาคิดเบิ่ง คิดเลขเบิ่ง <laughs> 15 15 น้องหมูตุ๋น
15 ฮอด2พุ่นล่ะ
อันนี้หาเนาะแม่ แม่นี่แม่เพิ่น
แม่สาว
แม่สาวอยู่ลูกก็ในท้องที่เพิ่นมาเพิ่นปล่อยในป่ามันผสมในป่า
อาจจะมีอาจจะท้องเอง
ท้องเอง
ท้องเองอยู่ดอกเพราะว่ามันอ้วนนะ มันต้องเป็นอยู่ได้
มันต้องท้องนะครับเพิ่นอ้วน
นี่การมันกล้วยเด้อหันเขาว่าลูกยักษ์โตนี่นับเด้อ1 2
เอาเว้าสู่เพิ่นฟัง
3 4 5นี่
สำหรับผู้เลี้ยงควายใหม่นี่แหละเอา
เบิ่งบัก
นี่เลี้ยงบักเขานี่เด้อ
มันบักเขา
1 2 3 4 5นี่หันหาบักนี่หาโต
บักหาตัว
ตัวบ่ได้วันต่อ
ตัวบ่ได้
ได้แล้วฮะ
เออได้ละหานี่หาตัว
เห็นแล้ว
แมน
โอ้
เอาออกไปสองแล้ว
เอาออกไปแล้วสองตัวเดี๋ยวลูกค่าคิงอยู่
สาม
ในคอก
เอาไปแล้วออกไปเลยสอง
แม่พันธุ์ดีนะครับแม่คอกเพิ่นบ่ขายดอกนี่แพงไว้แม่นบ่
บ่โบราณมันว่าไปขายแม่คอกแม่รัก
บ่ขายแม่คอกนะครับ
เออหันขายกล้วยจะขายแม่คอกรักมัน
แพงไว้ เขาก็งามนะครับนี่
หาบัก
โค้งใหญ่พร้อมโอ้เบิ่ง
มันสิมีอีกบ่
เบิ่งก้นแม่นี่
มันก็มีเรื่อย
แม่นี่ชื่อหยังก่อนครับ
เป็นสิบคนนี่ล่ะ
โอ้
แม่นี่หมูดึง
หมูดึง
<laughs> หมูลึง
มีแต่หมู
มีแต่หมูนะครับเพิ่นเลี้ยงควายได้เพิ่นตั้งว่าหมู
เออ
อันนี้หมูหยองนะครับ ผู้บ่าวนี่หมูหยอง
กับหมูตุนอันนี้ขุนปราบ
อันนี้คุณปราบตัวนี้
ปราบ
ตัวเถือกคุณปราบ
สมัยตะกี้ขายถูกสุดเท่าใดพ่อเป็นโคม
แล้วซะเอาเซาไปนี่
บ่สมัยเอาถามกันพ่อเอาเขาเลยสมัยตะกี้แม่พ่อขายโคมหนึงเท่าใด5 ปีขึ้นหลังก็ได้
สมัยเพิ่นตะกี้ถือก็ได้พอยายทักษิณเป็นนายกนี่แล้วกล้วยราคาดี
ประมาณ
แม่น
7-8 ปีเนาะพ่อเท่าใดเอาพ่อไปตะกี้
แม่น สมัยนั้นน่ะ
แม่น
ย่างสูงก็หมื่นเดียว
โคมหนึงหรือตัวเดียว
แม่นตัวเดียว
โคมหนึงหมื่นเดียว ทุกมื้อนี่ก็ขึ้นแน่
กูมือขึ้นมาแน่มาลงแน่ตอนนายกผู้นี้ล่ะ
โอ้
<laughs>
อันนี้พ่อได้ผสมยังไงเวลา
บ่ได้ผสมได้นี่เอาไปทงโลด
เอาไปทงเลย
ปล่อยลงทงเลยมันมีของมันมาเอง
แล้วแต่
แม่น
คือบ่ล่องผสมหลอดเพิ่นเบิ่งมันสิได้ตัวใหญ่กว่านี้เด้
ตัวขายไปนั่นเด็ดสมเด้
สมหลอด
แม่นกกหางก็ใหญ่ดีปักหยังเอาพันหยังเนาะอ่านหนังสือกินบ่ออกเนาะเขาเขียนชื่อ
อย่างมาจะโดนแล้วไหมพ่อ
เลี้ยงมาโอ้ยหลายปีแล้วโอ้เลี้ยงมาแต่สมัย
ตั้งแต่อยู่ปอใด
ฮะ
ตั้งแต่อยู่ปอใด
จบโรงเรียนเลี้ยงเลยบ่
เลี้ยงกล้วยน่ะ
แม่นครับ
แม่นเลี้ยงกล้วยเป็นก็เลี้ยงเลยล่ะว่าง่ายออกตะป4พุ่นละ
เดี๋ยวนี้เท่าไหร่คนมัน
คนน่ะ65แล้ว
65ก็สิได้50กว่าปีแล้วนะครับก็เลี้ยงควายมาว่าแต่จำความได้แต่อยู่ป.4
แม่น 50กว่าปีแล้ว ขายเรื่อยซื้อเรื่อย
ตะลุ่นเพิ่นตะลุ่นพ่อแม่ค่าเลี้ยงเลย
เออเกิดมาเลี้ยงเอาโลดวัน
สนใจแวะมาสอบถามได้ครับนี่
บ่ได้
คอมเมนต์ติดต่อได้ครับ
ควายไปเป็นงัวเลย
เออ
เลี้ยงแต่ควายอย่างเดียว
พาไปรอเบิ่งเรื่อยๆควายบ้านๆเฮาเพิ่นขายกันเท่าไหร่พ่อค้ามารับไปเท่าไหร่สิพามาเบิ่งกันดิ เบิ่งข้อเพิ่นครับ
หลายเจ้าอยู่เราแบ่งเป็นฝูงพุ่นล่ะ
อันนี้มันสะอาดเนาะพ่อนี่เพิ่นมักสะอาดบ่นี่บ่ได้เช็ดแม่นบ่
บ่ได้เช็ดบ่ได้ถูดอกเพราะไหลลงน้ำน้องเบนนั่นขึ้นมานี่ล่ะ
สะอาดครับเกลี้ยงไม่ลอยครับว่าเป็นคนอาบน้ำให้ใหม่
จังบัดหัวดงมาเห็นว้าวกล้วยคืองามเด้อมันก็ว่า
อาบน้ำเอง
มันอาบน้ำเอง
มันมีหนองก่อน
มันมีหนองก้อนเข้าบ้านมัน
ๆบ้านนี้เพิ่นหนองหลายเสียวหลาย
เออแม่นลงน้ำเสียว
บ่อึดแตะหม่องเลี้ยง
แม่น
ครับมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อหลายๆครับเดี๋ยวสิพามาเบิ่งใหม่ให้เพิ่นออกลูกต้นแม่นั่น
ครับครับ
สิพาไปเบิ่งมื้อนี้ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ไปเบิ่งอีกบ่คอกพ่อใหญ่พร ไปเบิ่งอีกบ่ นั่นก็อ้วน ยังอ้วนใหญ่เด้ เออ คอกอยู่นอกนั่น
พรจงเฮานี่บ่
เออ คอกจง คอกเป็ก
หอยหอยเด้อ